สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน ก่อนมาฟังนิยายกัน ป้าดาขอชี้แจงสักนิดนะคะว่า นิยายเรื่องนี้ป้าดาเขียนขึ้นตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง ถ้าชื่อ ชื่อเล่น หรือว่านามสกุลของตัวละคร ไปพ้องกับท่านผู้ใด ป้าดาก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ว่าไม่มีเจตนาอื่นใด นอกจากเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสำหรับท่านผู้ฟังที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ว่านิยายของป้าดา เขียนขึ้น แต่งขึ้น เพื่อความบันเทิง ไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใด ขอบคุณค่ะ เรามาฟังนิยายกันต่อเลยค่ะ ลุ้นรักนักล่าตอนที่ สามสิบสี่ ความในใจ ไอริสถอดแหวนเก็บไว้ในกระเป๋า ก่อนที่จะเดินก้าวยาวๆเข้าไปในร้านอาหาร หล่อนยังไม่อยากตอบคำถามของเพื่อนชาย พอเข้าไปในร้าน นิธีที่รออยู่แล้ว ก็ลุกขึ้นยืนต้อนรับ พร้อมกับรอยยิ้มยินดี สวัสดีจ้าที ไอริสยิ้มทักทายอย่างยินดี สวัสดีครับริส นั่งสิ ทีสั่งชาเขียวเย็นๆให้แล้วนะครับ ว่าแต่ทำไมหน้าแดงจังเลย นิธีมองหน้าหวานที่อยู่ตรงหน้า ด้วยความรู้สึกดีใจยิ่งนัก ถ้าไม่เกรงใจเขาคงกอดเจ้าของร่างทักทายไปแล้ว ขอบคุณจ้ะ พอดีว่าที่นี่ไม่ไกลจากออฟฟิศ ริสก็เลยเดินมา อากาศร้อนนิดหน่อย แต่ก็ได้เหงื่อเผาผลาญแคลอรี่ไปด้วย จะได้กินให้คุ้มไง ตอนท้ายลดเสียงให้เบาลงแทบเป็นกระซิบ นิธียิ้มอย่างเอ็นดูให้กับคนตรงหน้า ไปหาอะไรกินกันเถอะ ร้านนี้มีติ่มซำด้วย เดี๋ยวทีจะเอามาให้ มีของชอบของริสหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีครับทีไปเดินดูมาแล้ว ไอริสกับนิธีได้อาหารที่ชอบมาเต็มจาน ซึ่งไอริสให้เหตุผลว่าคนเยอะขี้เกียจตักหลายรอบ ซึ่งเพื่อนชายก็เห็นด้วย ริสสวยขึ้นนะครับ จู่ๆนิธีก็พูด ทำเอาคนที่กำลังก้มหน้ากับอาหาร เงยหน้าขึ้นมอง เลิกคิ้วเป็นคำถามด้วยความแปลกใจ ที่ไม่ได้โกหกนะ นึกอะไรขึ้นมาถึงได้ชม จะให้ริสเลี้ยงอาหารมื้อนี้ใช่ไหม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กับเพื่อนที่น่ารักอย่างที คนที่กำลังเขิน พูดด้วยประโยคยาวเหยียด ทีไม่ได้ชม เพื่อให้ริสเลี้ยงข้าวเสียหน่อย ที่พูดจริงๆนะ ริสดูมีน้ำมีนวลขึ้นกว่าแต่ก่อน จะว่าริสอ้วนก็บอกมาเถอะ ทีไม่ใช่คนแรกหรอกที่พูดอย่างนี้ ไอริสตอบกลับยิ้มยิ้ม ก็ริสเจริญอาหารไง คุณแม่ของพี่เชส คุณแม่ของพี่เชส ทำอาหารไทยอร่อยๆบ่อยๆจ้ะ นั่นสินะ แต่อย่างไร ริสก็สวยในสายตาทีอยู่แล้ว ขอบคุณมากจ้า ว่าแต่สุดสัปดาห์นี้ริสไปไหนหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่า เพื่อนที ปารวัน คนที่ทีเคยไปหาเมื่อครั้งก่อนที่ดีซี วันหยุดนี้เขาจะมาหาที ก็เลยจะพาเที่ยว ริสไปด้วยกันไหมครับ ฮันแน่ แฟนมาหาละสิ แล้วจะพาริสไปเป็นก้างทำไมกันเนี่ย เพื่อนครับ ทีกับปารวันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมปลายที่เมืองไทยแล้ว มาห่างกันตอนที่เรียนปริญญาตรี พอเรียนจบก็ได้คุยกันมากขึ้น แต่ความเป็นเพื่อนก็ไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ใช่แฟนครับ คนตรงหน้ารีบแก้ตัว จนไอริสอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ แซวเล่นหรอกนา ไม่เห็นต้องร้อนตัวเลย แต่ริสคงต้องดูก่อนว่าติดธุระที่ไหนหรือเปล่า แล้วค่อยคุยกันอีกทีนะ ได้ครับไม่มีปัญหา อ่ะนี่ ทีลองขนมจีบเขาสิ อร่อยเหมือนกับที่เราเคยกินที่ร้านไทยหรือเปล่า ไอริสเลื่อนจานเล็กที่มีขนมจีบไปตรงหน้า ขอบคุณครับ เออ ริสครับ หืม มีอะไรหรือเปล่า ไอริสเหลือบตาขึ้นมอง ก็ได้เห็นใบหน้าที่เขินอาย ก็นึกแปลกใจ รู้หรือเปล่าครับ ว่าทีคิดอย่างไรกับริส คิดอะไรหรือ ทีก็เป็นเพื่อนกับริสไง หรือว่าตอนนี้ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้ว เพราะว่าเพื่อนจะมาจากดีซี รู้ว่าคนตรงหน้าหมายความว่าอย่างไร แต่ก็แกล้งเฉยเฉยไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเข้าใจผิด ที่ไม่อยากให้เป็นเพื่อน ก็เพราะว่าทีอยากเป็นมากกว่าเพื่อนกับริส ตอนนี้เราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เรียนจบมีงานทำทั้งคู่ ริสคบกับทีได้หรือเปล่าครับ คนพูดมีอาการเก้อเขิน ใบหน้าเป็นสีระเรื่อ ไอริสมองแล้วก็ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เข้าใจความรู้สึกของคนตรงหน้าดีว่าเป็นอย่างไร ที ทีเป็นเพื่อนที่ริสรู้จักมานานกว่าสามปี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง ริสรู้ว่าทีคิดอย่างไร แต่เรื่องของหัวใจมันบังคับกันไม่ได้จริงๆ ริสขอให้ทีเป็นเพื่อนของริสต่อไปจะได้ไหม ไอริสเอื้อมมือไปแตะมือหนาตรงหน้า ตบเบาๆ ปลอบใจเมื่อเห็นใบหน้านั้น เริ่มแสดงถึงความผิดหวัง ริส ริสมีคนรักแล้วหรือครับ จ้ะ ขอโทษด้วยนะที ไม่เป็นไรครับ ช่างมันเถอะ มากินต่อดีกว่า อย่าคิดมากนะ คิดว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ก็แล้วกัน ทีจะพยายามเป็นเพื่อนกับริสต่อไป ขอบคุณมากจ้ะที ริสอิ่มแล้ว ทีต้องการอะไรอีกไหม ทีก็อิ่มแล้วเหมือนกัน ริสไม่ต้องห่วงนะ กลับไปทำงานเถอะ แล้วทีจะโทรไปคุยด้วย จ้า แล้วค่อยคุยกันนะ ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวริสมื้อนี้ ไอริสออกมาจากร้านอาหาร เดินกลับที่ทำงานด้วยความโล่งใจ ในที่สุดหล่อนก็บอกความในใจให้เพื่อนชายได้รับรู้แล้ว ต่อไปก็เหลือแค่สารภาพกับคนในหัวใจ ว่าแต่จะเริ่มต้นตรงไหนดีนะ จู่ๆไปบอกรักเขา พี่เชสคงจะงงแน่เลย คิดหนักจริงๆ กับการพูดความในใจกับใครสักคน ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ามันต้องมีวิธีสินา เชสพยายามกดโทรศัพท์หาผู้เป็นภรรยาหลายครั้ง แต่ไม่มีคนรับสาย นอกจากให้ฝากข้อความไว้ จนเขาต้องโทรหา จนเขาต้องโทรหามิสฟิโอนาแทน และคำตอบที่ได้รับก็ทำให้เชสออกอาการหงุดหงิด ไอริสออกไปรับประทานอาหารกับเพื่อน แต่ไม่ทราบว่าที่ไหน ไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว คาดว่าอีกไม่นานคงจะกลับมา ถ้าไอริสกลับมา บอกให้โทรหาผมด้วย ขอบคุณครับ นั่นคือสิ่งที่เขาสั่งไว้กับเลขา และตอนนี้ก็ได้แต่รอคอยด้วยความกระวนกระวาย ทำให้บิดาที่นั่งรับประทานอาหารอยู่ตรงข้ามสงสัย มีอะไรหรือเปล่าเชส คือว่าผมโทรหาไอริส แต่ไม่มีคนรับสาย โทรไปหลายครั้งแล้ว ก็เลยโทรไปหามิสฟิโอนาแทน เธอบอกว่าไอริสออกไปรับประทานอาหารข้างนอกกับเพื่อน แต่ไม่เห็นโทรมาบอกผม คำตอบของลูกชายที่ออกอาการหงุดหงิดอย่างไม่ปิดบัง ทำให้มิสเตอร์นีลได้แต่ยิ้ม หึงละสิ Dad ว่าเชสกินให้อิ่มแล้วก็ใจเย็นๆ ไอริสอาจจะไปกินกับพวกที่ทำงานก็ได้ เดี๋ยวก็คงโทรมาเชื่อ Dad สิ หรือไม่ก็อาจจะลืมเอาโทรศัพท์ไปด้วยก็เป็นได้ ผมก็คิดอย่างนั้นครับ ตอบบิดาแล้วก็ตั้งใจกับอาหารตรงหน้า มิสเตอร์นีนยิ้มให้กับอาการขี้หึง ขี้หวงของลูกชาย และก็แอบคิดว่าความสัมพันธ์ของลูกชายและลูกสะใภ้ไปถึงไหนกันแล้วนะ ทางนี้ถึงได้ออกอาการนั่งไม่ติดที่ได้ขนาดนี้ แค่รู้ว่าภรรยาไปรับประทานอาหารกับเพื่อนเท่านั้น ไอริส โทรกลับหามิสเตอร์เชสด้วยนะคะ โทรมาหลายครั้งแล้ว มิสฟิโอนารายงานทันทีที่เห็นร่างบางของเจ้านายอีกคนเข้ามาในห้อง โอ้ยตายแล้ว ริสลืมเอามือถือไปด้วย ขอบคุณค่ะมิสฟิโอนา ไอริสเดินเข้าไปในห้องทำงาน พร้อมกับเสียงโทรศัพท์มือถือก็กรีดร้องขึ้น ร่างบางรีบวิ่งเข้าไป คว้าโทรศัพท์มากดรับอย่างรวดเร็ว ริสค่ะ แม่เองหนูริส สวัสดีค่ะคุณแม่ อยู่ที่ไหนคะ แม่กำลังจะไปหาหมอ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน ฮะ อุบัติเหตุ แล้ว แล้วคุณแม่เป็นเป็นอย่างไรบ้างคะ อยู่ที่ไหนริสจะไปหา ถามกลับอย่างตกใจ แม่ไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าชนไม่แรง โอ้ย ริสเป็นห่วงแทบแย่ เอาเป็นว่าริสจะออกไปหาคุณแม่ตอนนี้นะคะ แม่อยู่ที่ถนนใหญ่หน้าหมู่บ้าน ที่สี่แยกปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ แม่จะรอ ไอริสหันหลังกลับ ออกไปจากห้องทันที และขอร้องให้มิสฟิโอนาไปส่งที่คอนโดเพื่อไปเอารถ พอมาถึงหน้าปั๊มน้ำมัน ก็พบกับรถของตำรวจ และรถของมารดาสามี รวมทั้งรถคู่กรณี ไอริสจอดรถแอบข้างทาง ก่อนที่จะเดินตรงไปหาคุณวรยาที่กำลังคุยอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณแม่ ไอริสโอบกอดร่างอวบอิ่มของคุณวรยาเอาไว้ หนูริส พอตำรวจผู้นั้นหันมาทำหน้าเป็นคำถาม คุณวรยาก็บอกว่าลูกสะใภ้ฉันเองค่ะไอริส ไอริสทักทายนายตำรวจคนนั้น ซึ่งหลังจากทักทายเสร็จ ตำรวจก็ก้มหน้าก้มตากับกระดาษในมือต่อ คุณแม่เจ็บที่ไหนหรือเปล่าคะ ไม่หรอกลูก โชคดีที่เขาชนไม่แรง กำลังจะออกตัวที่ไฟเขียวพอดี รถคันหลังคงจะออกตัวแรงไปนิด ก็เลยกระแทกท้ายรถของแม่ ริสใจไม่ดีเลยค่ะ คิดไปสารพัดว่าคุณแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง พอมาเห็นกับตาก็โล่งใจ นี่ริสก็ยังไม่ได้โทรหาพี่เชส หรือว่าแดดเลยนะคะ แม่โทรบอกแล้วจ้ะ ว่าหนูริสจะมาหา แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แค่รอให้ปากคำตำรวจ แล้วก็จะขับรถไปไว้ที่โรงซ่อม ให้เขาประเมินราคา แล้วแม่จะให้หนูริสไปส่งหาหมอด้วย วันนี้แม่มีนัดตรวจร่างกายประจำปีได้ไหมลูก ได้ค่ะ ริสจะไปกับคุณแม่ พร้อมกับเสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้น ไอริสขออนุญาตมารดาสามี และก็กดรับสาย ริสค่ะ อยู่ที่ไหนครับตอนนี้ อยู่กับคุณแม่ค่ะ พี่เชสกับแดดไม่ต้องห่วงนะคะ คุณแม่ไม่เป็นอะไร แต่รถเสียหายนิดหน่อย ริสขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้รับโทรศัพท์พี่เชสเลย เพราะว่าริสไปกินอาหารกับเพื่อน กลับเข้ามาก็มีเรื่องคุณแม่พอดี เสร็จจากนี่แล้ว ริสก็จะพาคุณแม่ไปหาหมอต่อค่ะ เรื่องนั้นเอาไว้ค่อยคุยกันครับ ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะครับไอริส ไม่ต้องห่วงค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คุณแม่เรียกแล้ว ครับ ขับรถดีๆนะครับไอริส พี่เป็นห่วง รักด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ริสก็รักพี่เชสนะคะ พูดจบก็รีบปิดโทรศัพท์ทันที รู้สึกได้ว่าหน้าตัวเองร้อนเผา แล้วก็เขินอย่างบอกไม่ถูก ที่บอกรักสามีกลางถนนอย่างนี้ แต่พอคิดได้ว่าชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก แขวนอยู่บนเส้นด้าย วินาทีต่อวินาที ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่อยากเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อีกแล้ว รู้สึกอย่างไรก็บอกออกไป กลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้บอกเขา ร้อนหรือ หน้าแดงเชียวลูก คุณวรยาถามลูกสะใภ้ ค่ะร้อนนิดหน่อย โชคดีที่อยู่กลางแดด ก็เลยมีข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผล ในขณะที่ใจของหล่อนก็ยังเต้นแรงโครมครามไม่หยุด แอบคิดว่าตอนเย็นจะกลับไปเจอหน้าเขาได้อย่างไรกัน อายอย่างบอกไม่ถูก สู้ๆ กล้าทำก็ต้องกล้ารับ อีกไม่นานก็เสร็จแล้ว รอเอกสารจากตำรวจก่อน คำบอกของคุณวรยาทำให้ไอริสต้องดึงสมาธิของตัวเองกลับมาอยู่กับเหตุการณ์ตรงหน้าอีกครั้ง แล้วบริษัทประกันเล่าคะ แม่ติดต่อแล้วจ้ะ ในขณะที่คนถูกบอกรัก ก็คิดไม่ถึงว่าภรรยาจะบอกรักเขาแบบไม่มีการเตือนล่วงหน้า รู้สึกใจเต้นแรง อิ่มเอม โลกสดใสอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าคำที่รอคอยจะได้ยินเร็วอย่างนี้ ริสก็รักพี่เชสนะคะ คำพูดประโยคนี้สะท้อนก้องกลับไปกลับมาในหัวของเขาตลอดเวลา ใบหน้าหล่อเข้ม เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ดวงตาเป็นประกายวิบวับสดใส ลืมความกรุ่นโกรธและความโมโหทุกเรื่องไปสิ้น จบไปอีกตอนแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฟังโฆษณาให้กับป้าดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าดาในการทำคลิปต่อๆไปออกมา ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะ นอนหลับฝันดี แล้วก็กลับมาพบกับป้าดาในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ